ก็สำหรับตลาดนัดนี่เพิ่นก็จะแบ่งเป็นสองโซนครับโซนหนึ่งก็จะเป็นตลาดนัดโคกระบือครับ โคกระบือตลาดนัดอีกโซนหนึ่งจะเป็นพวกขายเสื้อผ้าอาภรณ์ของอยู่ของกินอาหารตามฤดูกาลครับ เห็ดปวกนี่ก็น่าสนใจครับเพิ่นก็ขายถาดละร้อยยี่สิบบาทครับ ครับร้อยยี่สิบบาทก็พอซื้อกินครับเพราะว่ามันหายากครับพี่น้อง
เออก็ไหลมันแบบว่ามัน
นี่ครับเพิ่นเอาเพิ่นก็เอาออกจากถุง นี่ครับเพิ่นใส่ถุงมาครับกำลังจะบานก็มีครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับเนี่ยเพิ่นเอาออกจากถุงครับเพิ่นใส่ถุงมาแนวเนี่ยครับมาขาย ครับเพิ่นหามาเองครับชาวบ้านเพิ่นหามาเองครับ เพิ่นหาได้เพิ่นก็เก็บเก็บไว้ครับเพิ่นก็จังเอามาขายตลาดนัดครับพี่น้อง
เห็ดปวกเกี่ยวบาทแม่ ร้อยเศร้า ร้อยจ้าร้อยจ้า
นี่ครับ เป็นเห็ดเป็นเห็ดที่สดๆที่เพิ่นยังบ่ทันได้ต้มได้แกงครับพี่น้องนี่เพิ่นเอามาขายครับ นี่ครับก็สำหรับฝนตกลงมาเทื่อนี้ก็เริ่มมีครับเริ่มมีเห็ดหลากหลายครับ จะเป็นเห็ดเผาะเห็ดเผิงครับเห็ดเผาะเห็ดเผิง เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับนานี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นแมงกุดจีครับ
อันนี้โซดจ้ะอันนี้โซด
อันแมงกุดจีมุม ขึ้นครัวแล้ว
ค่ะอันนี้โซด
นี่ครับแบบสดๆเพิ่นก็หามาขายแบบสดๆเลยครับ อันนี้เฮ็ดจังไดเอาเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะไต่แล้วไฟไต่
อ๋อไฟไต่เอากลางคืน
จ้ะ
อ๋อนี่นี่ครับเพิ่นก็หามาขายแบบสดๆเลยครับผู้ใดอยากได้สด ผู้ใดอยากได้สด ก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเดือนพฤษภาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ กะหลังจากฝนได้ตกลงมาครับผมก็จะได้พามาย่างตลาดครับพามาหาเห็ดครับมาเบิ่งเห็ดว่าในตลาดเพิ่นก็จะมีเห็ดหยังเกิดครับเดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกันว่าจะมีเห็ดอิหยังครับ นี่ครับก็สำหรับเดินเข้ามา ร้านแรกครับร้านแรกเพิ่นก็มีผักน้ำครับ เป็นผักน้ำ เป็นผักน้ำเป็น หอยครับ หอยจูบหรือว่าหอยขมบ้านเฮาครับพี่น้อง เพิ่นก็มีข่ามีข่ามีไอ้ แมงกิโนนครับแมงกิโนนมาขายครับพี่น้อง นี่ครับก็คือเก่าครับพี่น้องก็มีพวกตะไคร้พวกข่าครับ มีตะไคร้มีข่ามีหอยครับ มีหอยมีอึ่งครับอันนี้มีเถ้าครับ อันนี้เป็นเถ้าเป็นเถ้าที่เกิดจากธรรมชาติครับ แต่สำหรับร้านนี้ครับ สิ่งที่ตามหาเห็นแหละครับนี่ครับเป็นเห็ดปวกครับ เป็นเห็ดปวกที่ปีหนึ่งเพิ่นเกิดเทื่อหนึ่งครับ
จานละร้อยเศร้า อยากอยู่บ่ฟ้า อันตุ้มๆน่ะ
ผมจะพาเบิ่งเพิ่น มาซื้อเห็ดปวกครับ เห็ดปวกเพิ่นขายขายถาดละร้อยยี่สิบครับ ถาดละร้อยยี่สิบ
เอาโลดพ่อใหญ่ได้แกงถ้วยร้อยหนึง
นี่ครับ ร้อยหนึ่งครับ ร้อยยี่สิบ <laughs> ร้อยยี่สิบ ถาดละร้อยยี่สิบครับ นี่ครับมาซื้อเอาครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกครับ
ห้าสิบก็บ่ได้บ่
<laughs> นี่ครับดอกดอกดอกจูมดอกดอกจูมดอกงามๆเพิ่นครับดอกงามๆเพิ่นขายร้อยยี่ครับ
บ่เอาแต่
ขายร้อยยี่ ดอกดอกบานเพิ่นขายขาดเท่าไหร่ครับนั่น
มาห้าสิบมาต่อต่อห้าสิบบาท
ห้าสิบ
อันนี้พระบัวมาละ
นี่ครับก็สำหรับร้านแรกที่ผมเข้ามาครับ
ร้อย
ที่ผมเข้ามาครับ
อันนี้ห้าสิบก็บ่ให้บ่
นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับเห็ดเห็ดบัวครับ เมื่อกี้นี่สามสี่ถาดครับเข้ามา เพิ่นก็ซื้อไปเบิดเลยครับเหลืออยู่ถาดเดียวครับถาดเดียวถาดที่ นี่ครับ นี่ครับ แต่สำหรับถาดนี่ครับ ถาดนี้เป็นดอกบานเพิ่นขายถาดละหกสิบบาทครับ
หากินหาอยาก
นี่ครับ
เฮ็ดพอแห้งหลายกินบ่ได้ดอกหกร้อย
โอ้เฮ็ดพอโลละหกร้อยบ่ครับ
แม่น
นี่ครับ เพราะว่าฝนตกลงมาก็เป็นเป็นรอบแรกครับรอบแรกที่เฮ็ดปวก เป็นเห็ดปวกเห็ดเพาะเกิดครับเป็นเห็ดเพาะหนังครับ เมื่อกี้นี้เพิ่นว่าเห็ดเพาะหนังโลละหกร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพายางส้มไปเรื่อยๆครับพอยางไปหาเบิ่งเห็ดครับ เห็ดจะมีหลายบ่ครับ นี่ครับก็สำหรับร้านนี้เพิ่นก็มีไอ้ เป็น แมงกิโนนครับแมงกิโนนแล้วก็ อาจจะเป็นอึ่งครับอันนี้น่าจะเป็นเห็ดเพาะ นี่ครับ น่าจะเป็นเห็ดเพาะหนังครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นว่าถุงนี่สามร้อยครับ ครับเป็นดอกกระเจียวครับ อันนี้เป็นสตอครับสตออยู่แถวบ้านเฮาก็มีมาขายที่กันครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับนานี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นแมงกุดจีครับ
อันนี้สดจ้ะ
อันแมงกุดจีมุม ขึ้นครัวแล้ว
ค่ะอันนี้สด
นี่ครับแบบสดๆเพิ่นก็หามาขายแบบสดๆเลยครับ อันนี้เฮ็ดจังไดเอาเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะไต่แล้วไฟไต่
อ๋อไฟไต่เอากลางคืน
จ้ะ
อ๋อนี่นี่ครับเพิ่นก็หามาขายแบบสดๆเลยครับผู้ใดอยากได้สด ผู้ใดอยากได้สดผู้ใดอยากได้ขัวครับนี่ที่ขัวเพิ่นก็ขัวใส่ ใบมะกรูดใส่ ตะไคร้อย่างแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับก็สำหรับร้านมันก็ขายหลายอย่างครับ มีกล้วยมีแตงครับ มีกล้วยมีแตงมีบวบครับ มีหอมหน่อไม้สดครับพี่น้อง นี่ครับ หลากหลายครับพี่น้องสำหรับร้านนี้ครับ นี่ครับ ร้านนี้เพิ่นก็มีหน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้โจดครับหน่อไม้โจดหน่อไม้น้อยครับเป็นหน่อไม้สดๆแบบนี้ครับ เพิ่นหามาขายครับ นี่ครับก็จะมีผักขาครับ เอ่อผักกระยาครับบ่แม่นผักขาครับอยู่ในอยู่ในตระกูลเดียวกันครับ อยู่ในอยู่ในตระกูลเดียวกันก็คล้ายๆกันครับนี่ครับ ก็สำหรับผักกระยานี่เพิ่นก็จะคล้ายๆกันกับผักขาครับนี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับผักกระยานี่ก็มีมีเห็นอยู่เรื่อยๆครับนี่เป็นดอกกระเจียวครับ นี่ครับดอกกระเจียวเพิ่นใส่ถุงแนวนี้มาครับ นี่ครับก็สำหรับร้านนี่เพิ่นก็จะมีปูครับมีปูนามาขายครับ นี่ครับเป็นปูนาครับ อันนี้เป็นแมงกดเต่าครับนี่ครับแมงกดเต่าที่เพิ่นขัวแล้วครับ เพิ่นขัวแล้ว อันนี้จะเป็นแมงแคง เป็นไข่มดแดงครับนี่ครับไข่มดแดงก็มีมาขายอยู่คือเก่าครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพวกไอ้เครื่องครับเป็นเครื่องที่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ก็จะมีตะไคร้มีข่ามีใบมะกรูดครับ นี่ครับเพิ่นขายเฮ็ดขายเป็นมัดเป็นมัดครับอันนี้บักอื้อครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยครับเป็นหอยเชอรี่หรือว่าหอยไอ้ไอ้ที่เพิ่นต้มแล้วเพิ่นต้มเพิ่นต้มแล้วเพิ่นปาดหัวแล้วด้วยครับเอาออกจากเปลือกเรียบร้อยครับ
แมงดาผูย่างอยู่ในโลกไฟนี่
นี่ครับ มีแม่เป้งมดแดงครับกุดจีครับ เป็นกุดจีเป็นแมงเหลื่อมครับพี่น้องมีหดข้าวคั่วมาขายครับพี่น้องนั่นข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เพิ่นคั่วแล้วครับ นี่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็หลากหลายอีหลีครับพี่น้อง ก็สำหรับกุดจีครับก็บ่ว่ามีตั้งแต่แบบคั่วครับ แบบสดๆก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ ก็คือกันมื้อนี้ครับ นี่ครับ เป็นไอ้ขี้เหล็กครับใบขี้เหล็กที่เพิ่นต้มแล้วก็มีครับนี่ครับร้านนี้หน่อไม้สดๆหน่อไม้สดๆไข่มดแดงไข่มดแดงครับไข่มดแดงสดๆนี่ครับ ข้าวคั่วพริกป่นครับ ก็ข้าวคั่วพริกป่นก็ซื้อไข่มดแดงไปแล้วก็ซื้อข้าวคั่วพริกป่นไว้นำครับ ก็เอาไป ไปก้อยใส่กันได้ครับพี่น้อง เมื่อฮอดบ้านก็บ่ต้องกันครับบ่ต้องไปคั่วไปหาครับพี่น้อง สมัยนี้ทันสมัยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นข้าวโพดต้มครับข้าวโพดต้มก็น่าจะเป็นข้าวโพดหวานครับพี่น้อง
บอก ว่างไหน
ครับเดี๋ยวผมจะพามาถามเบิ่งนี่ครับ อันนี้ไม่ยังนอนนี่
นี่ดอกคา
ดอกข่า
อืมดอกคานี่
โอ้อันนี้ดอกข่าครับนี่หัวข่าครับดอกข่าเพิ่นก็มาขายคือกันครับ
แมนนี่หน่อไม้นี่บักม่วง
นี่ครับหน่อไม้สดเพิ่นก็มีมาขายครับ เป็นหน่อไม้สดเป็นปูดองครับเป็นปูดองเป็นปลาครับ
เป็นปูดองเป็นปลา
เป็นปลาเป็นหอยครับหน่อไม้ที่เพิ่น
กับปูดองซื้อเมื่ออาหารเดียวมีร่องแล้วยากอยากแล้วจะไปจับ
เพิ่นจัก นี่นะครับนี่ครับเพิ่นจักแล้วครับจักแล้วก็คือซื้อเมื่อได้แกงเลยครับ
ถ้าซื้อน้ำยากา
ซื้อเมื่อได้แกงเลยครับก็หลากหลายเลยครับพี่น้อง
เปิดออกนะ
เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับนี่ครับ นี่ครับกันนี่เป็นปูที่เพิ่นขุดมาครับนี่ นี่ครับ มีหอยมะเขือคืนครับมะเขือคืนเพิ่นเอามาขายครับ อันนี้ดอกดอกแค่ปลาเนาะครับเนาะ นี่ครับแค่ปลานี่ครับหน่อไม้หน่อไม้สดครับ หน่อไม้สดเป็นนอเป็นแหนงเพิ่นจะเอามาขายครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับหอยก็มีหลายครับพี่น้องมื้อนี้
ปลาปลาก็มี
นี่บ่ค่าปลา
ค่ะค่ะ
อ๋ออันนี้ อ๋อจังหวัดลักษณะมันจากต่างๆกันเนาะต่างกันครับต่างกันครับคาบ้านนี่ครับนี่เป็นคาปลาเพิ่นเอามาขายครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ผมก็ย่างมาเห็นแกงหน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นก็แกงมาขายครับเป็นแกงหน่อไม้สด นี่ นี่ครับ แกงหน่อไม้สดๆขายถุงจักบาทแกงหน่อไม้สดๆนี่ถุงละเศร้า ถุงละเศร้าบาทนี่ครับเพิ่นก็จะมีผัดหมี่มาขายนํครับ อันนี้เป็นสมผักสมผักเสียนเนาะ นี่ครับเพิ่นก็เพิ่นสมผักเสียนนี่ก็คั่นเองเนาะครับเนาะ อ่า ครับ สมผักเสียนเพิ่นคั่นเองครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี้ผมไปเห็นหน่อไม้ที่เพิ่นแกงเพิ่นแกงมาครับ มาท่านเนี่ยมาเห็นเห็ดครับเห็ดที่เพิ่นเฮ็ดสุกแล้วครับ นี่ครับเพิ่นก็จะใส่ตองใส่ถาดไว้แนวนะครับ อันนี้เห็ดนี่ขายจังไดครับนี่
สามสิบจ้ะ
ตองละสามสิบ นี่ครับ
สามสิบบาท
เพิ่นใส่ตองไว้นี่สามสิบบาทครับเพิ่นเฮ็ดสุกไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับก็ สำหรับใครต้องการครับก็มาหาซื้อได้ครับ ซื้อแล้วบ่ต้องไปต้มไปแกงครับ ซื้อแล้วกินได้เลยครับหน่อไม้สดครับเป็นหน่อไม้สดเป็นหน่อไม้ที่เพิ่นจักไว้เรียบร้อยก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเป็นเห็ดที่สดๆที่เพิ่นยังบ่ทันได้ต้มได้แกงครับพี่น้องนี่เพิ่นเอามาขายครับ นี่ครับก็สำหรับฝนตกลงมาเทื่อนี้ก็เริ่มมีครับเริ่มมีเห็ดหลากหลายครับ จะเป็นเห็ดเผาะเห็ดเผิงครับเห็ดเผาะเห็ดเผิง เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดปวกก็ยังเห็นมีเห็นอยู่ครับ
เห็ดปวกจานละร้อยเก้าลูก อันนั้นแม่งกินนู่นตัวที่เบิง
แมงกินูน
มันคืออย่างนี่จานละเก้าบาท
แมงกินูนหน่อย
เออคนแก่ปีกออกอย่างดีดิ
โอ้แล้วแกเปียกอย่างดีแล้ววะ
เออ
นี่ครับก็สำหรับแมงกินูนแมงกินูนหน่อยครับเพิ่นก็ขายแบบถูกๆครับพี่น้อง
กินนู่นหน่อย กุจีก็มีอันไม่สองบ่หลายห้างบ่เลยเอาช่อง
อืม
อันใส่ไม้ใส่ไม้ อ่า ไม่เขาได้ข่อยก็มีผู้มาถามหาถามนี่ก็รู้เลย
นี่ครับ โอ้กุดจีก็เอาเอาเอาปีกออกคือกันเนาะ
เออ
นี่ครับเพิ่นเอาปีกออกคือกันครับกุดจีครับ ตองละยี่สิบบาทครับก็พอซื้อกินครับ พอซื้อกิน นี่ครับ
เห็ดปวกก็มาจากบ้าน
เห็ดปวกนี่ก็น่าสนใจครับเพิ่นก็ขายถาดละร้อยยี่สิบบาทครับ นี่ครับร้อยยี่สิบบาทก็พอซื้อกินครับเพราะว่ามันหายากครับพี่น้อง
เออก็ไหนมันแบบว่ามัน
นี่ครับ
น่ะ
เพิ่นเอาเพิ่นก็เอาออกจากถุง นี่ครับเพิ่นใส่ถุงมาครับกำลังจะบานก็มีครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับนะเพิ่นเอาออกจากถุงครับเพิ่นใส่ถุงมาแนวนี่ครับมาขาย กับเพิ่นหามาเองครับชาวบ้านเพิ่นหามาเองครับ เพิ่นหาได้เพิ่นก็เก็บเก็บไว้ครับเพิ่นก็จังเอามาขายตลาดนัดครับพี่น้อง
เห็ดปวกเกี่ยวบาทแม่ ร้อยเศร้า ร้อยเศร้าร้อยเศร้า ดอกบานจ้าบาน มันเฮ็ดจังไดดู
เอ้ยกำลังกำลังแต่งกำลังแต่ง
เที่ยวเอาออกมาเทื่อละหน่อยไปหยังบ่เอาออกมากองไว้เลย เฮ็ดแนวอื่นท้องมันหลายแนว
<laughs>
เขาฝากมาขายจ้าบาทดอกบานนั่น เฮ็ดจ้าอยู่เฮ็ดเป็นจานตัวเขาเจ้าสิขาย ของลูกของหลานสิของ
อืม
เออสักมาไหล
นี่ครับก็สำหรับยายเพิ่นก็ว่า อันของลูกของหลานเพิ่นฝากมาขายครับเพิ่นกำลังแต่งครับกำลังแต่งใส่ถาดไว้ครับ นี่ครับ
จนเมื่อบุญบ่มีบอก แล้วก็ล่างแตง มันบ่ทันเนาะ ได้ยัง
นี่ครับนี่เพิ่นใส่ถาดเพิ่นใส่ถาดแล้วเพิ่นว่าแปดสิบบาทครับ
นี่ร้อยเศร้านี่
ดอกบานแปดสิบดอกจูมร้อยยี่สิบครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นส้มปลาครับส้มปลาโต เป็นส้มปลาโตบักใหญ่เลยครับ เป็นส้มปลาโตปลาตอนครับ
อันนี้ยังนะ เอออ่ะ
เอออันนี้แม่นอีหยังก่อนนี่
ไข่ปลาครับ
อ๋ออันนี้เป็นส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลา อันนี้อิหยังครับนี่
มัมขี้ปลา
โอ้ตัวนั้นส้มไข่ปลาตัวนี้หม่ำ ตัวนี้หม่ำขี้ปลาครับ เป็นหม่ำขี้ปลาแล้วก็อันนี้เป็นปลาแห้งครับ เป็นปลาแห้งเป็นกล้วยครับ อันนี้ก็จะมีกล้วยมีหมากนัดครับ มีหมากนัด อันนี้เป็นแตงไทยหรือว่าแตงจริงครับนี่ก็สำหรับไผที่ต้องการจะเฮ็ดหวานครับ เอาไปเฮ็ดหวานได้ครับแตงจริงแตงไทยครับ
หน่วยจะบาทบางนัดนี่
ประมาณสามสิบครับ
ครับบักนัดหน่วยละสามสิบบาทครับ นี่ครับก็จะมีหมักฟักหมักแฟงครับเป็นฟักเป็นแฟงอันนี้เป็น ผักน้ำครับผักน้ำ มัดละสิบบาทครับนี่ครับ ก็สำหรับผักน้ำนี่ก็มีหลายครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมาแล้วครับนี่ เป็นยอดงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับร้านนี้เพิ่นก็จะมีพริกพกพริกครับ เป็นพริกแห้งพริกป่นครับพริกแห้งพริกป่นและข้าวคั่วครับ นี่ครับก็ข้าวคั่วก็มีคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับก็จะมีพวกปลาร้าครับ นะครับก็จะเป็นพวกหมากครับพวกขาย หมากขายผู้ครับนี่ครับ นี่ครับก็สำหรับเบียร์พริกครับเบียร์พริกเพิ่นก็ใส่รถเข็นมาขายแบบนี้เลยครับ นี่ครับก็สำหรับฝั่งนี่ก็จะมีหมกครับเป็นพวกหมกเป็นพวกหมกพวกปิ้งครับนี่ครับ นี่ครับก็มีกล้วยมีหยังคือเก่าครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนี่ครับอันนี้เขาจะเอิ้นผักอีหยังครับนี่ อันนี้ผักอีหยังครับนี่
อีลอกอีลอกจ้ะเอาไปแกงใส่เห็ดผอ
นี่ครับ เป็นผักกีหลอกเพิ่นว่าครับ
เอาไปแกงใส่หน่อไม้
แกงใส่แกงใส่เห็ดผอแกงใส่หน่อไม้
จ้า
เออนี่ครับ
อีลอกหากินยากแล้วพ่อ
เป็นผักอีหลอกเพิ่นว่าครับก็จะหากินยากครับเพราะว่าทุกมื้อนี่บ่มีปลามีดอนแล้ว
อีลอกสิบบาทเด้ออีลอกสิบบาท
ไปไปได้มาแต่จังไดนอนนี่เนาะ
วันน้ำเก้าบาทเอามาใช้ทั้งคู่
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาแต่พวกไอ้เครื่องคู่พุ่นครับเพราะว่าตามบ้านเฮาหากิน
เออ หายาก
หากินบ่ได้แล้วครับ
นี่แหละของหายาก
นะครับ
นั่นพันปลูกมันก็มีนั่นพันปลูก
โอ้
แก้วเรามาเริ่มเลย
นี่ครับนี่ครับ
หายากพ่อ
นี่ครับเพิ่นเอามาให้ปลูกพร้อมครับนี่ โอ
ไปดี้ จากอำเภอศรีเชียงใหม่สุดจังหวัดศรีเกษก็บ่มีหรอกขันบ่ทั้งคู่
เออ นี่ครับนี่
มันสิมีอยู่เขาพระวิหาร
เพิ่นเพิ่นเอามาให้ปลูกเอามาเอามาขายครับพวกอีหลอกพวกอีหลอก
อีลอกเอาไปปลูก
นี่ครับ
เก้าบาทนี่ว้ายอีลอก
นี่เด้นี่
เออ กินอีหยังมันกินจังไหน จะกระบังเอาไปสามใส่กันแท้ถึงเก้าบาท
นี่ครับผู้ผู้ลางคนก็บ่ฮู้ว่ากินเป็นครับพี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ด
นี่ครับผู้ลางคน
บ่แล้ว
<laughs>
ไปอีลอก พวกสมัยใหม่บ่ฮู้หรอกพวกแต่พวกสมัยเก่า
แม่นครับแม่น นี่ครับก็สำหรับร้านนี่เพิ่นก็จะมีปลามาขายครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาซิวครับ อ๋อปลาซิวครับปลาซิวปลาตอง ปลาตองอันนี้ปลาอีหยังครับนี่
ปลา ปลายางปลาหนูเขาว่า
อ๋อ
ปลานิ่น
มันปลานิ่นครับ
ปลาตอง
อืมครับเพิ่นก็มีพวกกุดจีครับ กุดจีแมงกีโน่นกุดจีแมงกีโน่นนี่ก็เป็นเป่งครับ ครับเป็นเป่ง เป็นเป่งมดแดงครับเป็นครัวเรียบร้อยครับอันนี้ก็เป็นในหน่อไม้สดครับ เป็นหน่อไม้สดเป็นพวก ผู้ครับ อันนี้ผู้อันนี้น่าจะเป็นหวานหอมครับ นี่ครับน่าจะเป็นหวานหอมครับ อันนั้นน่าจะเป็นขมิ้นครับพี่น้องน่าจะเป็นขมิ้น อ๋อขมิ้นขึ้น อันนี้หวานหอม อย่าง
เบิ่งหวานหอม
ตัวนี้หวานหอม
สิเอาหยัง
เดี๋ยวยังเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะนี่นี่หวานหอม นี่บ่หวานใบหวานหอมเป็นแนวนี่บ่
นี่ล่ะ
นี่ครับนี่คือหวานหอม หวานหอมที่เพิ่นเอามา
จันนี่ล่ะ
เพิ่นเอาเฮ็ดพิธีเวลาเป็นงานมงคลเนาะ
แม่น
เป็นงานมงคลเพิ่น
ก็ใส่ตัวนี้
เพิ่นสิเอาตัวนี้ใส่น้ำใส่หยังเป็นหวานหอม นี่ครับใบเพิ่นก็จะเป็นแนวนี้ครับ นี่ใบเพิ่นหัวเพิ่นครับ
เจ้าบ่รู้จักบ่หวานหอม
อันนี้เป็นหยังกะสันนี่
อันนี้หวานอิหยัง
อันนี้หวานหยังครับนี่
อันนี้อันนี้วันจอด
อันนี้หวานจอดเนาะหวานจอด นี่ครับ
แผล อ่าปั้นขวนสับ
นี่ครับ
ยำแผล
เพิ่นเอ่อคำว่าหวานจอดก็คือพวก เป็นเป็นแผลสดเนาะ
แผลสด
เป็นแผลสดพวกแต่
ก้อย
มีดบาดมือผ้าฟันมือจังซี่เพิ่นก็จะเอามาเอาหวานนี่มาทาครับแต่สมัยพอสมัยแม่ แต่สมัยโบราณครับ นี่ครับ ก็สำหรับ พวกแนวนี้ก็มีขายครับในตลาดนัดนี่ครับก็มีขายครับ เป็นพวกหวานหอมหวานจอดครับ นี่ครับก็สำหรับตลาดนี่ก็หลากหลายเลยครับพี่น้องหลากหลาย หลากหลายประเภทครับมาเดินหาส้มได้เลยครับว่าอยากได้หยังครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับได้เดินตลาดแล้วครับได้เดินตลาดแล้วครับก็ถ่ายคลิปผมก็จะพามาเบิงครับพามาเบิง งัวครับเป็นตลาดนัดขายงัวครับตลาดนัดที่ผมมาเดินมื้อเช้านี่ครับเป็นตลาดนัดขายสิ่งของปกติแล้วเพิ่นก็ขายอัน เป็นตลาดนัดโคกระบือนี่แหละครับเพราะว่าตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับ นี่ครับก็สำหรับตลาดนัดนี่เพิ่นก็จะมีงัวแบบนี้ครับมีงัวมีควายมาขายครับ เป็นตลาดนัดแลกเปลี่ยนครับตลาดนัดแลกเปลี่ยนโคกระบือครับก็สำหรับตลาดนัดนี่เพิ่นก็จะแบ่งเป็นสองโซนครับโซนหนึ่งก็จะเป็นตลาดนัดโคกระบือครับ โคกระบือตลาดนัดอีกโซนหนึ่งจะเป็นพวกขายเสื้อผ้าอาภรณ์ของอยู่ของกินอาหารตามฤดูกาลครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอจบคลิปภาพบรรยากาศ ในตลาด แลกเปลี่ยนโคกระบือครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ